เงาแหละเอาดีๆคิดถึงรถตู้นะก่อเกียรติมาก คุณลินดา จะบอกว่าเขตเซภาษาไทยกับภาษาไทยทั้งสองเนาะก็ว่าไป คิดถึงเขตลงมาใต้วันไหน โอ้ผมอาจจะกลับมาหนึ่งจ้างได้เลยครับสิได้ไป สวัสดีรอบสองสวัสดีครับแม่ ถึงบ้านแล้วครับถึงแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่กรณ์สวัสดีแม่นกครับสวัสดี ถึงบ้านแล้วเหรอถึงแล้วครับ สวัสดีน้องเบ้นนะครับ สวัสดีสุผู้สุคนนะครับ เราอุกพ่อตายบ่อายเว้า แนวหลงมักแม่เขา มันอุกเอา ในใจ พี่ ลานางเอ้ยผัวเจ้ามีอายบ่เว้าเสขอเขาแม่นปาดาม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณปริตาครับ สวัสดีลูกชาย สวัสดีครับ เจอตัวจริงน่ารักกว่าในทีวีอีก เอฟ ซี จากตังนะ โอ้ขอบคุณครับผม ผู้ให้ก็ว่าผู้ให้บัดครับผมบ่เครียด สวัสดีครับ สวัสดีครับ ล่ำเรื่องพรฟอน เจอกันใน งานศิวิชัยโชว์เวลามันเดินเร็วจริงๆเนาะเร็วมากครับ เร็วมาก เร็วมาก แป๊บเดียว คิดฮอด คิดฮอดอยู่ครับ เป็น ประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยครับ ขอบคุณแบบต้องแบบไหว้ ขอขอบคุณ แบบโอกาสจากป๋าเอกชัยเลยครับ น้องเขตร้องเพลงเพราะมากขอบคุณครับ กินข้าวนะครับ กินแล้วครับ ผมได้ปิ้งซีนแห้งกับหมกปลาซิวครับ ปกติพูดไม่เพราะแบบนี้นะ เอ้า พี่พูดไม่พอกับหนูตรงไหนพี่ถามหน่อย ใช่ล่ะสวัสดีแม่วันครับผมสิบสองอย่างไรเนาะสิบสองอย่างไรเนาะ สวัสดีไอ้เขตสวัสดีครับผม อย่าว่าลูกชายแม่นะคะเนาะแม่เนาะ ก็เป็น เอฟ ซี นะครับจ๋า แต่สาวแต่ก็ยังจีบบ่ได้สิมาสาวหาเมียเขา ตี สวัสดีจ้าสวัสดีเจ้า บ่ได้เขามาสอบน้ำวงเขาแต่ละโอ้ย น่าจะ ไปคุยกันก่อนครับ ไปคุยเรื่องรายละเอียดกันก่อนครับผม วันที่ยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ดสิงหา หวัดดีแม่ย่าครับค้างค้างแต่โทรศัพท์เจ้าหั่นล่ะผู้อื่นเขาบ่ค้างดอก ผู้อื่นค้างบ่เอาบอกแน่ เขาบ่ค้างกันดอกมีแต่เจ้าล่ะค้าง กินข้าวมื้อแลงง่ายกินแล้วครับผม สิมาค้างหยังแม่ย่าเนาะแม่นกเนาะ สวัสดีหนุ่มหล่อสวัสดีครับ พี่ๆทีมงาน เอ เอส ปลื้มมากนะน้องเขตโอ้ขอบคุณครับขอบคุณนี่แหละอีกสปอนเซอร์ ผู้ใหญ่ใจดีอีก ชิ้นหนึ่งเลยก็คืออีกเอออีกแบบ ท่านหนึ่งเลยก็คือเนี่ยแหละครับจาก เอ เอส นี่แหละครับผม ผมก็ใส่ เอ เอส ได้แล้วนี่เว้ยดิ ก็อีหลีก็ใส่ เอ เอส อีหลี บอจ้าบอข้างค่ะนี่ สบายดี หมกปลาซิวกินน้ำแน่สันเดี๋ยวก่อนก่อนจะเรื่องหมกปลาซิวเอาวันที่สิบสองก่อนนี่ บอกเล่าไปซื้อไหมโอ้บอกเล่าแล้วเราไปซื้อมาจากเดียว เจอตัวจริงที่ระนองน่ารักมากค่ะ เอฟ ซี จากขอนแก่นอ้าวหนูเป็น เอฟ ซี พี่เหรอ เหรอแต่พี่ ซี เอฟ นะพี่ ซี เอฟ หนูนะ พาม รอบงอยู่ลูกทุ่งไอดอลแชมป์คุณแชมป์ ติดตามมานานมากค่ะขอบคุณครับ รับเอสไอนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับติสวัสดีพี่ปกเป้าครับผม มีรายการทีวีอีกเมื่อไหร่ตอนนี้ก็ยาวครับยาวๆเลย รายการทีวีนี่ยาวเลยครับหมายถึงว่าง ว่างยาวๆอย่าบอกดังไรเอ้ยตื่นเจ้าสิมาตื่นอย่าง คอยว่าดังอะไรก่อนโอ้ พร้อมขึ้นรถไฟจากใต้ไปดูที่กทมครับพี่เขต เดี๋ยววันเกิดจะมีงานแบบงานวันเกิดครับเดือนตุลานะครับผมน่าจะจัดที่กรุงเทพนะครับส่วนไว้ก่อน เดี๋ยวให้โปรพิเศษเลย เอ ไอ เอส น้องเขตโอ้ย แมนอีลีบะครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาจริงๆผมใช้ เอ เอส มาตลอดนะเอาจริงๆ ถ้าว่าไม่ ลองเปลี่ยนไปใช้ค่ายอื่นอยู่ประมาณแป๊บหนึ่งนี่แหละ สุดท้ายก็บ่มุมนี่คือเก่าคนดีโปรโมทดีขนาดนี้ขนาดบ่ได้เป็นพี่อันบ่ได้เป็นบ่ได้สปอนเซอร์ที่นี่ <laughs> หมอคือตาฮักแท้แม่สิไปหาหมอสิบสองโอเคแก้ว เอฟ ซี สันชอบมากโอ้ขอบคุณครับ รออยู่รอประสิทธิ์ ติดตามพี่มานานแล้วค่ะอืมขอบคุณครับผม ซี เอฟ นะฮะหนูก็ใช้ เอ เอส นะ <laughs> พูดแล้ว คักคักคักอยากมีส่วนร่วม ครูติดตามน้องมานานแล้วค่ะโอ้ขอบคุณครับ สวัสดีที่รักสวัสดีที่รักสวัสดีครับผม คือนอนดึกแท้ดึกมึงเลย สวัสดีน้องเกด เอฟ ซี บักลาแบงค์สวัสดีครับผม แม่ครับแม่ <coughs> พี่เขตจัดฟันกี่ปีแล้วครับพนะ เอาจริงๆไหมจัด จัดตอนเดือน ไปใส่เหล็ก อันนี้ยังใส่ไม่เสร็จเลยครับ ยังว่ามีน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แหละมารอบนี่แหละสิได้ไปถอนแขว ยังเหลืออีกสามซี่ที่ยังไม่ได้ถอนนะ ถ้า อยากยังอยู่กับบลู แล้วก็วันนี้สิมา สิมาแบบให้เบิ่งอันนึง อ๋ออ๋ออ๋อไปถืออย่างบ่แม่นบ่แม่น พอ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  เอาเออได้แบบนี้ก็ดีกัน สีมาให้เบิ่งอันนึง แบบพามพามเลยดิ อุ้ยพะนะ อะไรลูกสาวพ่อ สวัสดีน้องฮันนี่ด้วยนะครับสิบสองสิบสองสิบสองฮันนี่ สิบสองมาอุดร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  มาบ้านพอมา มื้อจัดวันแม่โรงเรียนทาลีเด้อโอ้บ่ได้ไปดอกครับ <laughs> มันค่า ยาก มื้อ เอาต้องเอารถไปตรวจครับ พี่จะฟันตัวทั้งหมดแปดซี่อุทธรลายพุทธ พัมพัมพัม พัม นี่ พัมพัมพัม Clean Audio ครับผม มันเป็นไม้ ไม้ประจำตัวครับผม เก็บเงิน มุมานะไปภาคใต้ <laughs> เบิดเบิดน้ำอันนี้แหละ จ้างงานเนี่ยด้วยครับผมมีไม่ดีๆลองแล้ว จ้างงานได้นะครับผมเบอร์ติดต่ออยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับเอาให้เลยครับไม่ขึ้นเนี่ย พัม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  ไม่ส่วนโต ไปอยู่วิรพงษ์จะล่ำได้บ่น้องโอ้ยล่ำบ่ทันเป็นหรอกครับผมไปลองเพลงซื้อได้อยู่ <laughs> ล่ำค่อยว่ากัน นะค่ารถได้สิไปอุดรฮะ ขอยืมลองหน่อยด้วยจ้า <laughs> แน่เด้อแน่เด้อจ้างงานแน่จ้างงานแน่ เบิดไปเก็บสามหมื่นคนนี้นี่ จ้างงานพอให้ได้ค่าไมค์คืนแหน่ สิบสองบ่ได้ไปติดงานวันแม่อยู่บ้านซะได้ อ้างคักบ่ได้อ้างมันแบบเอออยากให้รู้ว่าเออมีไมค์ดีๆลองแล้วเด้อจั่งซี้จ้างงานได้จั่งซี้นะ ฝันดีค่ะพะนะเอาเอาฝันดีครับผม อยากได้เสื้อแฟนคลับพี่เขตลูกโซ่หนึ่งตัวมันไม่มีแล้วครับ จิรายุแสนจราสวัสดีคุณไก่น้อยครับผม อ้างหักแม่เฮ้ยคิดว่าผู้อื่นมาอยากได้น้ำตีเอาอยากได้ <laughs> คอยถึกเลขก่อนคอยให้คอยถึกเลขก่อนเด้อสั่น ละอกพอตายบ่อายเว้า แนวหลงมักเมียเขา มันอกเอา ในใจ พี่ โอ้ลืมเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมา ต้องยืม ไม่ที่จริงมันจะเป็นไม้สีแดงนะครับจะเป็น ไม้สีแดงแหวนตรงเนี้ยจะเป็นสีดำแล้วก็ตรงตูดนี่ก็จะเป็นสีดำแต่ว่าของมันหมดพอดีก็เลยเอาสีขาวมาก่อนเดี๋ยวสีแดงมาจะไปเปลี่ยนครับไปเปลี่ยนได้เขาบอก เทสเสียงเบิ่งเนี่ยมันบ่มีลำโพงมันบ่มีเครื่องเสียง
พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดี
ได้อยู่ได้อยู่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวข่อยต้องแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเด้อ